ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงา
ความสุขตี้เฮาได้จากโรงเรียนดารา ก็มาเจอเพื่อนๆ น้องๆ แล้วก็นักเรียน คุณครู ยิ้มแย้มแจ่มใสหื้อกั๋น ก็มีความสุขแล้วเจ้า
ความสุขตี้อยู่โรงเรียนดารานะเจ้า คือความสุขตี้มีเปื้อนมีฝูงเยอะๆ เจ้า มีคุณครูตี้น่ารัก มีเด็กตี้น่ารักเจ้า แล้วก็มีคนตี้เข้าใจ๋ตวยเจ้า มีเปื้อนตี้ดีเจ้า
ความสุขของพี่ทุกวันนี้ ก็คือความสุขก๋านทำงานตี้ได้อยู่กับเด็กๆ ตี้น่ารักนะคะ และก็มีความสุขตี้ว่าได้มาอยู่ในโรงเรียนดารานี่ เพราะว่าโรงเรียนดารานี่เปรียบเสมือนเป๋นอู่ข้าวอู่น้ำนะเจ้า เพื่อเฮาได้มีอยู่มีกิ๋น และเราทุกคนเนี่ยมีเงินมีทองนะเจ้า
ภูมิใจนะครับ มีความสุขตี้ได้เข้ามาในรั้วขาวแดง ในใจ๋ของผมมีความสุขทุกวันนะครับ วันไหนตี้บ่มีความสุข วันไหนตี้เฮาเครียด เวลาไปสแกนนิ้ว ผมจะบ่จวนมันปิ๊กบ้านตวย ตี้บ่มีความสุขนะ คือมันก๋องไว้ตี้สแกนนิ้วอะครับ <laughs> แล้วผมก็ขับรถไปเลย บางพูกมันเจ๊ามาบ่ปะมันละ มันบ่อยู่ละ <laughs> มันน่าจะหนาวนะครับ <laughs> มันจึงบ่อยู่
ฮู้สึกว่ามีความสุขก๋านตี้เฮาได้มาทำงานตี้นี่ ต๋อนมาทีแรกเฮาก็บ่มีความสุขอะ เพราะเฮาบ่ฮู้จักใผ บ่กล้าอู้ บ่กล้าถามใผ ก๋านทำงานเฮาก็บ่ฮู้ว่าจะถูกใจ๋คุณครูก่อ แต่พออยู่เปิ้นไป คุณครูเปิ้นก็ชมว่าทำงานดีสะอาด เฮาก็มีความสุขในก๋านได้รับคำชมจากคุณครู
ลุ่มๆ ดอนๆ <laughs> กับโควิดพ่องหยังพ่องเนี่ยเนาะ มันก็มีพ่อง แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าตี้เปิ้นหื้อได้อยู่จุดนี้ แต่ก็มีความสุขนักๆ เลยเจ้า
ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ
ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ